นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักปักใจ ตอนที่สอง ในขณะที่เวฬุราเป่าปากออกอาการเซ็ง มาดามแจ็คก็สังเกตท่าทางของลูกน้องสาว ปกติจะไม่เคยเห็นท่าทางแบบนี้ของเวฬุรา ซึ่งมันดูผิดปกติไปมาก เป็นยังไงล่ะจ๊ะเว ห้องของเวหาคนมาเช่าต่อได้หรือยัง มาดามแจ็คหันมาถามหญิงสาวหน้านวลที่ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานของเธอต่อ ยังเลยค่ะ เธอเงยหน้าจากงานมาสบตามาดามคนสวย มันหมายถึงห้องพักคอนโดมิเนียมของเธอที่มีสองห้องคู่ ซึ่งเธอเช่าพักอยู่กับเพื่อนสนิทที่กำลังจะไปเรียนต่อที่อเมริกากับสามีที่อยู่ที่โน่น ถ้าเธอยังหารูมเมทไม่ได้ เธอก็ต้องเช่าห้องที่เล็กกว่านี้ เพราะจะให้เธอเช่าอยู่คนเดียวในห้องใหญ่ก็คงเช่าไม่ไหวสำหรับค่าครองชีพในช่วงข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ หาห้องที่เล็กลงสิจ๊ะ มาดามแจ็คยังคงออกความคิดเห็นอย่างเอื้อเฟื้อ เวฬุราถอนใจอย่างอ่อนระโหย ไม่ไหวหรอกค่ะ ที่มีอยู่ก็ประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอทำท่าขนลุกขนพองตอนที่พูดจบ เพราะเพิ่งมีข่าวผูกคอตายไปหมาดๆ จะไปอยู่ที่อื่นก็ไกลจากที่ทำงานมาก เดินทางช่วงรถติดยิ่งไปกันใหญ่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพื่อนยังอยู่อีกเกือบสองอาทิตย์ ค่อยๆหาไปค่ะ เธอส่งยิ้มให้รุ่นพี่สาว หนุ่มหน้าใสกลับมาแล้ว พจน์ คือแฟนหนุ่มของมาดามแจ็ค เขาขี้หึงเป็นที่สุด ขี้หึงชนิดที่ว่ามาดามแจ็คจะส่งสายตาให้ใครไม่ได้เลยเด็ดขาด คงต้องง้อขอคืนดีกันเป็นวันๆ เวฬุรายิ้มให้ฝาแฝดตัวติดกัน เธอมักแอบคิดเอาว่ามาดามแจ็คโชคดีกว่าเธอที่ได้เจอคนรักที่ดี เธอเองก็เคยเจอคนรักที่เธอคิดว่าเขาเคยรักเธอมาก ไมเคิล เขาเป็นชาวฮ่องกง เขามาทำงาน เขาเขาดีกับเธอมากจริงๆ เอาใจใส่เธอเป็นอย่างมาก แต่ต่อมาเธอกลับพบว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วและปกปิดเธอไว้ เขาโกหกว่าเขากำลังดำเนินเรื่องขอหย่าขาดจากภรรยา แต่เธอไม่เชื่อเขา และด้วยเพราะเธอไม่อยากผิดศีล เธอจึงเลือกที่จะเลิกราจากเขา แต่เขากลับคิดไม่ซื่อ ขอนัดเจรจาพูดคุยกับเธอ เพื่อร่ำลาครั้งสุดท้าย ไม่คิดเลยว่าแค่เธอยอมใจอ่อน ยอมไปพบเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขากลับวางยาในไวน์ของเธอ โชคดีเหลือเกินมีพลเมืองดี เห็นการกระทำนั้น และเขาช่วยเธอเอาไว้ทัน ช่วงที่เธอหมดสติ เขาเลือกที่จะเรียกตำรวจและยอมเป็นพยานให้ ไม่อย่างนั้นเธอคงเสียความบริสุทธิ์ให้ผู้ชายมักมากอย่างไมเคิลที่แสร้งทำตัวเป็นคนดีมาหลอกลวงเธอ แม้เธอจะไม่ได้พบพลเมืองดีคนนั้นเพื่อขอบคุณ เพราะเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาอีกเธอก็ไม่พบใครแล้ว มีแต่มินตราหรือมิ้นเพื่อนรูเมทเพื่อนสนิทของเธอ ที่คอยอยู่เฝ้าอาการจนเธอฟื้นที่โรงพยาบาล มินตราเล่าเรื่องให้เธอฟังหมดทุกอย่าง แม้จะผ่านมาถึง สองสาม ปีแล้ว แต่มันก็ทำให้เวลุลาเข็ดขยาดกับความรัก มีแต่คนบอกเธอว่าคนสวยๆอย่างเธอคงหาคนรักได้ไม่ยากเย็น แต่ใครจะรู้ว่าสวยๆอย่างเธอน่ะเคยขี้เหร่มาก่อน กว่าจะสวย แต่สวยแล้วได้อะไร ถ้าได้คนรักที่ไม่จริงใจ เพื่อนร่วมงานที่มาจีบ เธอก็ไม่เคยสนใจเพราะไม่ชอบที่จะมีรักในสายงานเดียวกัน ส่วนที่จีบจีบอยู่แบบจีบเล่นๆ เธอก็ยิ่งดูออกว่าไม่จริงจัง เชฟที่เข้ามาที่นี่ก็จีบเธอทุกคน จนเธอนึกเอือมระอา ขออยู่คนเดียวดีกว่า สบายใจมากกว่า ที่มองดูตัวเลขของอายุที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน จนเจสสิก้าบอกว่า เธอเริ่มคิดเหมือนมนุษย์ป้าเข้าไปทุกวัน เธอเผลอยิ้มออกมาเมื่อคิดถึงคำพูดของหนุ่มรุ่นน้อง เพราะไอ้ที่เข้าตาก็ดันเป็นเพศที่สาม ให้ยายเจสสิก้าคาบไปรับประทานทุกที เพราะมีตาหามีแววไม่ เรากลับกันเถิดที่รัก ผมง่วงแล้ว เสียงของพจน์กระซิบออกบอกมาดามแจ็ค นางจึงยิ้มรับ พี่กลับก่อนนะจ๊ะหนูเว อ้อ อย่าลืมติดต่อเชฟมาวินด้วยล่ะ ลองโทรไปหาเขาคนแรกเลย พี่ชักจะเบื่อเชฟฝรั่งเต็มที ขอแบบเชฟลูกครึ่งที่ทำงาน ทำอาหารไทยได้ก็ดีเหมือนกันนะ เวรุลา รีบยิ้มรับเก็บสีหน้าและอาการที่ซ่อนไว้อย่างมิดชิด ค่ะ เธอตอบรับง่ายๆ นี่ก็อีกเรื่อง เชฟมาวิน พอมาดามคนงามออกจากร้านไป สาวสวยยกมือเท้าคาง ทำท่าละเหี่ยใจ พี่ต้องเป็น นี่เธอต้องปั้นหน้ายิ้มแย้มรับเชฟคนใหม่อย่างเขา รักแรก puppy love ของเธอเหรอเนี่ย นี่ กี่ปีแล้วนะที่เธอไม่เจอเขาเลยตั้งแต่เธออายุได้สิบห้าละมั้ง ตอนนั้นเธอยังอ้วนดำอยู่เลย แต่เขายังดูดี ยังคงดูดีไม่เปลี่ยนไป ในภาพนิตยสาร เธอเห็นภาพของเขาในนิตยสาร แทบจะละสายตาจากเขาไม่ได้ คนเคยแอบปลื้มมันอดไม่ได้จริงๆ เธอแอบทำปากยื่นนิดๆ นึกถึงครั้งสุดท้ายที่เจอเขา ตอนนั้นเธอทำกระเป๋าสตางค์ตก และเขาก็อยู่ตรงนั้น สวมชุดกีฬาเป็นชุดเล่นบาส ใส่เสื้อกล้าม ตัวหลวมหลวมโครกโครก เขาเก็บกระเป๋าสตางค์ให้กับเธอ พอเธอเงยหน้าสบตาเขาเท่านั้นแหละ ใบหน้าของเธอก็เหวอไปเลย เพราะไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนเก็บกระเป๋าให้ ตาโตๆจ้องเขาเขม็งตอนที่เขายิ้มให้มันเหมือนมีดวงดาวระยิบระยับรอบๆใบหน้าสีชมพูของเขาที่เพิ่งเล่นบาสมาเหนื่อยๆ เธอคิดในใจ กระพริบตาปริบๆเป็นประกาย โห โคตรเท่ คิดได้แค่นั้นเขาก็หัวเราะหึๆ ยัดกระเป๋าใส่มือของเธอ ก่อนจะวางมือใหญ่ๆลงบนศีรษะของเธอ เหมือนเธอเป็นเด็กน้อย เธอไม่ทันได้ขอบคุณเขาด้วยซ้ำ พอเขาเรียนจบมัธยมปลาย เขาก็ไปเรียนกับพ่อของเขาที่อเมริกา อันที่จริง ครอบครัวของเขาและเธอรู้จักกัน แม่ของเขากับพ่อของเธอเรียนรุ่นเดียวกัน แต่เธอเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจโดยสิ้นเชิง เธอมักโดนเพื่อนล้อมาตั้งแต่ยังเด็กๆ เธอก็เลยไม่กล้าพบเขา แต่วันนี้เธอต้องกล้าและต้องไปพบเขา พอได้เบอร์ติดต่อเขาแล้ว เธอลองกดโทรออก หัวใจกลับเต้นแรงเร็วในรอบหลายปีอย่างไม่มีสาเหตุ ฮัลโหล เสียงทุ้มนุ่มๆ ฟังแล้วชวนให้ใจเต้นรัว เวลุลาเรียกความมั่นใจ สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณมาร์ติน เทอร์เนอร์ค่ะ เธอเอ่ยอย่างเป็นทางการ เก็บอาการตื่นเต้นให้มิดชิดที่สุด ครับผมเอง ใช่ ใช่จริงๆ สติ สติ เว สติ บอกตัวเองแล้วกลับเข้างานของเธอ ดิฉันเวลุลาค่ะ เป็นผู้จัดการร้านมาดามแจ็ค ดิฉันมีความประสงค์อยากเชิญคุณมาร่วมงานกับทางเรา มิทราบว่าคุณพอจะมีเวลา ยังไม่ทันพูดจบเขาก็พูดแทรก ร้านมาดามแจ็ค ร้านที่อยู่ตรงชานเมืองที่จอดรถกว้างๆนั่นใช่หรือเปล่าล่ะครับ เขาบอกสถานที่ขึ้นมา เธอจึงตอบรับ ใช่ค่ะ สะดวกครับ นัดเวลาได้เลย ผมชอบร้านนั่น และตอนนี้ผมก็ว่างพอดี น้ำเสียงของเขาท่าทางตื่นเต้นจนเธอเองก็ตื่นเต้นไปด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะรู้จักร้านมาดามแจ็คด้วย ท่าทางน้ำเสียงของเขาตื่นเต้นกว่าเธอเสียอีก พอเธอนัดเวลาให้กับเขาเสร็จในวันรุ่งขึ้น เขาก็เป่าปากออกมายกมือทาบอก เพราะหัวใจของเธอมันยังคงเต้นรัวแรง มันเต้นรัวแรงอยู่และมันทำให้มินตรานึกแปลกใจที่จู่ๆสาวมั่นใจในตัวเองอย่างเวลุลา เพื่อนรักของเธอแก้มแดงแปลกๆจนดูไม่คุ้นตา จบแล้วนะคะ เล่ห์รักปักใจเนอะตอนที่สอง ตาขออภัยเนอะ พอดี ตาเวียนหัวแล้ว ตัวหนังสือมันเป็นสองเส้น บอกแล้ว นิยายจานด่วน ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบนิยายของตาเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ อ่า วันนี้ตาเขียนสองตอนเนาะ วันนี้ที่ตาลงก็เป็นวันที่สิบนะคะ เนาะ เดี๋ยวตาเขียนตอนหน้าจบแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ